เอาลีลาลีลา ลีลา
ว่าไปบ่
ไหนพ่อบอกว่าของกินเต็มรถมาถึงรีบวิ่งขึ้นรถเลย
โอ้สงสัยติดโซ่ข้างบน ลืม สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนพบกับเราในช่องพลายทองคำในยามเช้า กับการเตรียมตัวการเดินทางของเราในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับผมเราเตรียมอะไรบ้างเดี๋ยวพาแม่ เอฟ ซี ไปดูไหนดาวเรื่องกวักกวักกวักดูกวักอะไรอย่างนั้นกวักสวยๆหน่อยสวยๆหน่อย สวยๆสวยๆสวยๆกวักเช้าๆกวักเงินกวักทองเข้าบ้านเข้ากระเป๋าเด้อ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าการเตรียมของเราอ้าว อะไรนี่พี่หน่อย ทำไมแช่น้ำอยู่อย่างนี้
บอกจะว่าจะหมักไก่ให้
ไก่หมักหมักไก่อะไรถึงได้แช่น้ำอย่างนี้
เอาก็ยังไม่ได้หมักก็เรียกก่อน
นี่ไก่แม่หน่อย เตรียมทอดเป็นกับข้าวใส่ถุงให้เรานะ เอฟ ซี โอ้ ไปที่ไหนก็ไม่พ้นไก่ไก่ไก่
เอาแล้วจะกินอะไรทางนั้น
หน้าก็จะเป็น
แล้วไม่ชอบบ่
จะเป็นไก่อยู่แล้วเห็นไหมนี่
ฮะ ไม่ชอบบ่
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครวันนี้ไม่ไม่ใช่ไก่จ๋านี่ต้องบอกว่าหน่อยจ๋าใช่ไหม <laughs> ดูทำหน้าดูทำหน้าทำหน้าไม่ปลื้มเลยครับ เอฟ ซี ทำหน้าโอ้พี่ทอง มันพี่ทองขอแล้วพี่ทองขอแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อน พาเฮียหน่อยพาเจ้าไปเก็บของเก่าก่อน เดี๋ยวพาเฮียหน่อยไปเก็บของเก่าไว้กับที่กับทางก่อนนะ เอฟ ซี
น่าทำไมอารมณ์ใส่แก ไหนมีรถมีอะไรของเก่า
เอารถใส่ทำไม
เอาก็ว่าไปเก็บของเก่า เก็บของเก่าก็ต้องเอารถใส่ไปใส่
ดู <laughs> ยังไม่รู้ว่าของเก่ามันคืออะไรเอารถใส่มาแล้ว <laughs> ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเตรียมรถมาเข็นแล้วโอ้
ทางนั้นจะว่าของเก่าบ่
ไปยกลงมา
เอาแล้วจะให้ค่อยยกทำไม
เอา เขายกขึ้นแล้วเจ้าก็ต้องยกลง
นอก เฮ้ย
<laughs> เอาทำไงตื่นเช้าเช้ามา
สวัสดีค่ะคุณผัว
เออ <laughs> เอาหูจักได้ไหม ยายแต่ผัวสวัสดีหลายสวัสดีผัวเบิ่งเนี่ย โอ้
ดูนี่ของเก่าบอกว่าไม่ต้องเอารถใสมาใส่ดูดู ฐานะตัวเองขึ้นไปตัวเองยังไม่มีปัญญาลงมาได้เลย
โห เอารถใส่ออกจะหน่อยรถใส่ห้างแท้ๆละ
เอาไว้ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้กิ้งเล่นเฉยๆนี่แหละ
เอาไว้ออกกำลังกายใช่ไหม ดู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 โอ้ ดู เอาไปทำอะไรได้แตกหมดเพลงแล้ว ดูดูดูก็วิ่งมาช่วยดู ดู เออไม่รู้อะไรซะแล้วทับหัวเอาอะ ยับออกเถอะแม่ยับออกเถอะแม่
ได้มารับเนี่ย
เนาะเอ๊ะ นี่นะของเก่ามีแค่นี้นะ
มีแค่นี้เลยของเก่า เยอะกว่านี้ไม่ไหว
<coughs> บอกว่าของเก่า
ของเก่าไหมล่ะ ได้ออก
ทับหัวทับหัวโอ้โอ้ทับหัวโอ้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  โอ้
จะไปเก็บไว้ตรงไหนทีนี้ เก็บเพาะก่อน
ตอนนี้ก็เตรียมเสบียงแล้ว
เอาของล่อพี่ทองวิ่งขึ้นรถ
โอ้นี่ของล่อ โอ้ พี่ทองบอกว่าล่อไม่ล่อก็ไม่เป็นไรหรอกถ้ารู้ว่าจะได้ขึ้นรถ ไปหากินข้างหน้าก็ได้ ชอบนะถ้าได้ไปขึ้นรถไปกินข้างหน้าน่ะ
คมในฝัก <laughs> ชักออกมาตกใจวิ่ง
มีแต่สนิมเต็มหมดเลยใช่ไหม
ชักออกมาตกใจวิ่งไม่ได้กลัวมีดได้ตกใจสนิม <laughs> วิ่งเลย
มีดไม่เคยออกจากฝัก พอกันแหละกับเจ้าของ
บอก เอฟ ซี เห็นอย่าง เอฟ ซี ที่ว่าพื้นพอดีเลยนี่
นี่เฮ้ยอะไร ย่าอย่างนี้พี่ทองก็กินได้ดีเด้นี่
เอฟ ซี ยิ่งรอโอกาสซ้ำเติมไปอยู่หน่อย
ซับเติมอะไรอ่ะไหนแห้งๆก็ออกให้มันออกหน่อยเถอะ
ซ้ำเติมที่จะว่าเลยเหมือนกับเจ้าของเลย
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
หมายความว่าอย่างไร เอฟ ซี เขาไม่เข้าใจเขาคิดอย่างนั้นเลยเนาะ
ดูดูดู
ดูอะคันไปตะพือเลยอู้
ดู อยากมาทีเดียวเนาะไม่ยอมเอามาด้วยกัน พี่ทองต้องไปกินหากินอาหารเสริมข้างทางสงสัยไปนี่สงสัย จะได้จอดข้างทางอีกใช่ไหมวันนี้น่ะ
จอด จอดประจำ
จอดประจำ เพราะว่าเส้นทางนี้ของกินเยอะใช่ไหม
ว่ารู้แล้ว ก่อนถึงบ้านแฟนน้องแนนเห็นแล้วมองไว้แล้ว
เนี่ย ถ้างั้นทำไมไม่โทรไปสั่งเลย บอกว่าตัดไว้รอหน่อยว่าอย่างนี้
อะไรอย่างนี้เขาก็นับด้วยบ่นี่ ฮะ
เอารับเป็นมัดไหมล่ะน่ะนะ
อย่างนี้เขาก็ว่าย่าบ่นี่
มัดไหม มัดไหมน่ะนะ มีมัดมีเชือกอยู่นั่นน่ะ
ขอเข้ามาหรือว่าไปซื้อเข้ามาอย่างนี้ ของเขาทิ้งดีกว่านี้อีก
ยังไงเขาก็นับมัดเหมือนเดิม ขอให้แต่พี่ทองมีของกินก็พอ พอแล้วเอาสับปะรดขึ้นให้ด้วย ยังไม่ถึงครึ่งทางหรอกเนี่ย
ครึ่งทางอะไร ยังไม่ออกจากบ้านเลย หมดแล้ว
อืม ก็เอามาทีเดียวให้หมดเลยไปเป็นไร ออกแรงหน่อยไม่เป็นไร
หนัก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 
แค่นี้บอกว่าหนักหนักหนัก
อ๋อกี่ทางนอนเนาะในห้อย เออ เดี๋ยวจะไม่บ่
อ่ะลองขึ้นรถจะลองขึ้นรถ
เอาจู้มาหน้าหน่อย เออ
ดูสับปะรดดูสับปะรดขึ้นให้แล้วเต็มรถแล้ว ดูนะคะเสบียง เสบียง ได้เต็มรถปะนี้ยังไม่ถึงครึ่งอุดรเลย
โอ้ ไปถึงอุดรอะไรแค่นี้ถึงแค่พยัคฆ์ก็หมดแล้วดิดิ
เนาะขึ้นไปเราจะไปกินอย่างเดียวเลยบ่
เอา อยู่ทำไมขึ้นไปกินเลยเนาะ
โอ้ถ้าเห็นของกินเต็มรถปะนี้
งั้นจะรีบวิ่งขึ้นรถบ่
ชอบเลยใช่ไหม
เออเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอาบน้ำเสร็จ นะครับว่าพี่ทอง
ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหม
เป็นยังไงจะวิ่งมาขึ้นรถหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับ
ดูค่ะดูปลดโซ่แล้วจะไปไหนเนี่ย มีแต่จะไปอย่างเดียวเลยไม่รู้จะไปทางไหนเอ้า โอ้ยไปอาบน้ำก่อนลูกไปอาบน้ำก่อน คนรอไม่ต้องอาบน้ำก็ได้หรอกเนาะ ทำยังไงก็รออยู่ดี เอา ก็คนรอเนาะ
รอไม่อาบน้ำมันจะขี้บ่
เป็นไรจะไม่คือ
รอไม่เสร็จก็รอแบบนั้นเลย ทองทอง แอบเอามุดหัวเข้าตะปาหญ้าขโมยหญ้าด้วยนี่
<laughs> กระจอมโจรเนาะ ถ้าไม่ทำแบบนี้จะได้กินบ่ ทองบอกว่าให้อาบน้ำอย่างนี้บ่อยๆจะได้เอาหัวมุดเข้าไปจะได้อิ่ม เออ สนุกสนุกสนุก ของอย่างนี้ชอบทองบอก เนี่ย
ดูดีดูดี
รีบถูลูกรีบถูได้ไป หาดูสาวๆข้างนอก
เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวพ่อพาไปเที่ยว
ไม่รู้พ่อจะดูหรือลูกจะดูหรอก
ไปทำตามพี่ทอง แน่เห็นไหม
ขโมยแล้วขโมยแล้วขโมยแล้ว
อ่ะ
<laughs>
อ่ะ แน่แน่แน่
ต้องมีขโมยค่ะต้องมีขโมยต้องได้ทุกครั้ง
เอ๊ะ
ถ้างั้นเขาไม่เรียกจอมโจรหรอก
ไม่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 
ถ้าไม่ขโมยกินแบบนี้เรียกจอมโจรไม่ได้ ทองบอกว่ามันแคบ
ดูดิดิ
ที่อาบน้ำมันแคบพ่อก็เลย ทำให้มันสะอาดสะอ้านหน่อยนู่นนู่นดูถูถอยไปทำอะไรนู่น ฮะ
ถูมามาถูดิดิถูดิ
มานี่มานี่จะไปแอบทำไมเสาฝั่งนู้นน่ะ ทำไมให้แอบมานี่มานี่
เอาลูกโป่งไปก่อนเลยเนี่ยป้า
ชักช้าเนาะนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วเอา เออทำไปลีลาอยู่นั่นแหละเขาไปก่อนหมดแล้ว
ถอยมาถอยมาเยอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขโมยขโมยขโมย โอ้ เอาลีลาลีลา ลีลา
ไปบ่
ไหนพ่อบอกว่าของกินเต็มรถมาถึงรีบวิ่งขึ้นรถเลย
โอ้สงสัยติดโซ่ข้างบน ลืมถอดโซ่
โอ
ลืมถ้อดโซ่พี่ทองเลยไม่ขึ้นโอ้
ดูดูค่ะดู ทำงานไม่เรียบร้อย
โอ
แล้วจะให้ลูกขึ้นได้ยังไงอย่างนี้
้ มามามา โอ้รู้ดีรู้ว่าขึ้นไม่ได้เลยถอยยิบยับยิบยับ
เออ อ้าวขึ้น เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว อ้าวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ